โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
อุ้ย โอ้ คุณ
พี่หนูขอโทษค่ะ พี่
เขาบีบแตรให้สองทีแปลว่าอะไร
แปลว่าไม่เป็นไรโอ้ พี่เอากล่องซ่อมไหมพี่
อ๋อ
บีบแต่ให้สองทีแปลว่า เอ้ยสองทีแปลว่า ไม่เป็นไร
ถ้าสามทีเหรอ
สามทีก็แปลว่า รีบไปตายเหรอ
อุ้ย ถ้าสี่เหรอ
สี่ทีเหรอ
อืม
สี่ที น่าจะรีบไปงานศพแม่
<chuckles> ถ้าห้าทีนี่ไม่ต้องถามแล้วน่าจะเดาออก
<laughs>
อุ้ย
เวอร์
สอง
ไม่เอา
เอ้า ไหนว่าไม่เอา
ซื่อบื้อ ให้เราได้ไข่ด้วย
เหมือนแก โอเค แล้ว โอ้โห โอ้โห ชิ้นส่วน Shadow Gem เจ็ดอัน เอามาทำไมเนี่ย
เอาไปครับชาโดเจมไง เขาคิดว่าแกไม่ค่อยทำงานเหมืองแน่เลยเขาก็เลยให้
ยังไม่ครบสิบเลย ถามเราถามเรา เราทำอยู่ตลอด ก่อนมานี่ก็ลืมบอกว่าเปลี่ยนชุดก่อนไหมแต่ว่า ไม่ทันแล้ว แกเหลือเครื่องยนต์เครื่องที่เอาไปประกอบรถปะ
แล้วเอาไข่ไปฟ้าก่อนนะ เรา
ได้ครับได้ได้
เราเหลือเกียร์
เกียร์แกจะเก็บไว้หรือแกจะขายหรือแกจะอะไรไหม
เราน่าจะเอา เอาไปแลก
โอเซ ถ้าขายเราน่าจะซื้อแก
ใช่เหรอ
หกจุดห้าล้านโอเคปะถ้าจะขาย หกล้านห้า
จริงวะเนี่ยเอา
<chuckles> เอา
เอา เราอยากมีตังค์
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง
ขาย
แล้วโทรถามหุ้นส่วน
หกจุดห้า
อืมหกจุดห้า
มันหายากเหรอเกียร์
ไม่แน่ใจครับที่รับก็ราคาตลาดที่
เออแล้วแม่แกเอาเกียร์ทำไมอ่ะ
มีหุ้นส่วนเขาอยากได้ด้วย
อืม
ก็เลย โลค้าเพื่อน เอายังยังอยากได้อยู่หรือเปล่า
แล้วพวนมาลายเอาไหม
หกจุดห้า
พวนมาลายอ่ะ
อืม พวงมาลัยเอาไหม
เดี๋ยวเราว่าเราจะเติมเพิ่มเดี๋ยวดูก่อนว่าเราได้อะไรมั่ง
อยู่ไหนอะเพื่อน อ่าได้ได้ เกียร์เอาแน่ๆแต่ว่าพวงมาลัยยังไม่รู้ครับตอนนี้
ไม่ใช่เราหมายถึงแบบพวงมาลัยเอาไหม
ฮะ เสียงแกดับ
แบบถ้าเรามี แบบ
อ๋อถ้ามี
พวงมาลัยอะเอาไหม
ไม่แน่ใจเลยครับแต่ว่าเกียร์เอาชัวร์ๆใช่ครับใช่
แล้วเพียเอาเหรอ พรุ่งนี้เราไม่อยู่นะแกหนึ่งวัน
ไม่อยู่หรอไปไหน
ใช่ ไปกินข้าว
ไปกินข้าว
ไปเจอเพื่อนเพื่อน
อ่า
แกจะมาป้าพรุ่งนี้อ่ะ
มาครับต้องมาให้อาหารน้องโกโบะให้ของแกด้วยของเราด้วย
ทุกคนเกลต้องเหลือกี่ชิ้นนะ
ไว้เดี๋ยวไว้เจอกัน อีกวัน วันที่มาก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะรอ โอเคปะ
ทำไมเกลมีเกียร์อยู่ชิ้นเดียว
โอเค
โอเซแกรอเรามาเยอะแล้วฮะเดี๋ยวเรารอแกบ้าง
ถูกแล้วใช่ไหมเกลมีเกียร์ชิ้นเดียว เออว่ะเพราะว่าเอาอันนั้นเข้าไปเออถูกแล้วเกลเหลือชิ้นเดียว ต้องให้พี่เจนมาแลก แป๊บนึงขอขอขอเปิดกาชาก่อนถ้าเปิดกาเอ้ยถ้าเปิดพับไฟล์ไปแล้ว มันแบบว่าเราไม่ได้เกียร์เลยอะ ก็เปิดให้มันเสร็จสับกันดีกว่าแป๊บนึงเติมอีก อ่ะ
แกให้อาหารเราเหรอ เอ้ย ให้อาหารฟาร์มเราเหรอ
อืม ให้ไปแล้ว
พี่เจนบอกเอายังไงก็ได้ เอาแคสอีกแล้วป่ะน่ะเพื่อนฉันน่ะ เพื่อนฉันแคสอีกแล้ว อ๋อไม่แลกก็ได้ใช่ไหมพี่เจน แต่พี่เจนอยากได้ตังค์นี่ หรือว่าเราขายเกียร์ของพี่เจนให้คนนี้จบเลย ถูกไหม หกจุดห้า นี่ไง รู้แล้ว เราขายเกียร์ให้พี่เจนดีกว่า คือเกลก็อยากได้ตังค์เหมือนกันไม่มีตังค์ใช้น่ะ เออใช่พี่เจนอยากได้ตังค์ หกจุดห้า นี่ไง แป๊บนึงเดี๋ยวเกลเปิดราชาดูก่อนว่าเกลได้อีกไหม เครื่องยนต์แลกกล่องตี รับกล่องตีอาวุธมีแต่คนรับกล่องตี อันนี้ฟาร์มเราหรือฟาร์มเขาวะเนี่ย อ๋อฟาร์มเขานี่ว่ะ เอ้ยหรือฟาร์มเรา อ๋อฟาร์มเขา หนึ่งขอเอาไข่ไปฟักก่อน ใช่ ฝนตกมากเลยกรุงเทพ น่ากลัว ฟ้าร้องไม่หยุดเลยเนี่ย ฟ้าร้องไม่หยุดเลย อืม หนูเติมค่ะเติมเพิ่มเดี๋ยวรอแป๊บเดียวแป๊บเดียว มีเติมเพิ่มไปยังเนี่ย Diamond Crown หนึ่งแสน Diamond Crown วิน่าซื้อไว้นะทุกคน สี่อันเก้าหมื่นอันละเก้าหมื่น Diamond Crown Diamond Crown มันใช้อะไรทำอะรับกล่องตีสองหมื่นสี่เออเพื่อนไฟดับอีกปะเนี่ย คือ
มาแล้วครับ
แกไปไหนมา
<chuckles> เน็ต อุ้ยอันนี้แกให้เหรอหรือว่ามัน
เราให้ให้แก อ้าปากเร็ว อาหารเปียก
อะฮะ
มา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 
อี
กินอาหารเปียกหรืออาหารเม็ดดีคะกินอาหารอะไรดีคะ
อืม ปกติเคี้ยวเอื้องครับเนี่ยไปกอง
เหมาะดี
ใช่ไหมล่ะ
อ่ะลองร้องมอมอ
อะไรมอมอไม่มอมอครับ
อ๋อ ร้องยังไง
วิฟ้าร้องน่ากลัวชิบเป่งเลยมันพายุเข้าเรือเลยวะเนี่ย
แกจะยังจะขายอีกไหมเดี๋ยวเราเอาตังค์ให้นะ เกียร์อะ
แกฝนตกปะ
หึ
ฝนตกไหม
ไม่ตกนะ ฟ้าสว่างเลยโปร่งเลยเนี่ยดาวเต็มฟ้าเลย
รับเกียร์หาแลกพวงมาลัย อ้าว บวกเงินด้วยเหรอเกียร์มันแพงเหรอแก
ก็หกจุดห้าเจ็ด เอ็ม ประมาณนี้แหละ
มันก็เท่ากันไม่ใช่เหรอ
เหมือนพวงมาลัยจะถูกกว่า นิดหน่อย
นั่นน่ะเขารับเกียร์แลกพวงมาลัย
เดี๋ยวแกจะไปขายให้เขาก็ได้
เกียร์มันหายากเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่
ไม่แน่ใจครับเพราะว่า ยังไม่ได้ ลองเปิดดูเรท
ถ้าบวกเงินได้เท่าได้อีกเพิ่มอีกเท่าไหร่อ่ะ
หมายถึง
แบบแรกแล้วบวกเงินอ่ะเราได้เงินเพิ่มอีกเท่าไหร่อ่ะ
ก็ต้องดูว่า เขาจะบวกให้เราเท่าไหร่
ต้องดูถึงเขาเหรอ
มันก็แล้วแต่เขา ใช่ต้องดูคนแรกอ่ะ
อืม
แกให้อาหารครบยัง
ให้อาหารกบแล้ว
ครบหรือยัง
ครบแล้วค่ะ
กบไหน
อ๊อบอ๊อบ
เลี้ยงโกโบไอ้กบอยู่ไหน นี่หรือเปล่ากบเนี่ยเขียวๆเนี่ย ปะ ไปทำอะไรต่อหรือเปล่า
ไม่
หลับเหรอครับ
วิสไปเดอร์แมนเหรอท่าไหนแล้ววะทุกคน
อ๋อ ยืนทำอะไรเนี่ย
อุ้ยเรากลัวฟ้าร้อง
ยืนคิดเหรอว่าจะขายดีหรือเปล่า กลัวไม่คุ้มหรือเปล่าหรือว่า
เรา เราเราตกใจฟ้ามันร้องอ่ะ
ฟ้ามันร้องคือ
ฟ้ามันร้องเรากลัว
เป็นอะไร
มันกำลังจะมาแล้ว
อะไรกำลังจะมา
พายุ
เอาเหรอ
แต่เราเบิกรถนะ
โอเค
โอ้ยเรากลัวเรากลัวเรากลัว เอาจะวิ่งมาทำไมเราจะไปรับ
หวานแหววมาเลยสีรถเนี่ย
ใช่ไหมน่ารักเนาะเหมาะกับเราดีใช่ไหม
จริง